สวัสดีครับวันนี้คือมะม่วงกวนนะครับ อร่อยมาก
ไหน อ๋อ เอาลองชิม ลองชิมเพื่อนๆดู อ๋อ มันต้องทำเป็นแผ่นๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อือฮึ
อ๋อ ยังไงครับ โอ้ยืดออก โอ้โห
ไปตรงๆแบบนี้
อ่ะโอเค
ก็จะกินง่ายนะครับ
อืม ไปหาซื้อได้ที่ไหนครับ
ดูนะครับ
<laughs> เอาฝากกดติดตามเลยครับ
อย่าพึ่งนะครับ
อ๋อ โอเค เอาเขาจะชิมให้ดู อ่ะชิมให้เพื่อนๆดูหน่อย
เคี้ยวก่อน
โอเค
นะครับ
อืมเยี่ยมไหมครับ
เรื่องมันก็จะกินง่ายเลยเลย
อ๋อ โอเค
มันก็จะกินไป
อ๋อ โอเค ฝากกดติดตามเลยครับ
เรื่อง
อา BABY อั่งเปานะครับ
ดู
อาหันหน้ามาครับ
คลิปนี้พี่ป๊าต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับสวัสดีค่ะ
นี่ บายบาย นี่นี่หันหน้ามาสวัสดีค่ะ